สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Master ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นและนวัตกรรมใหม่ๆวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่สนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ BYD Atto สาม BYD Atto สาม เป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกลางที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต้องการความสะดวกสบายและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ บี วาย ดี ได้เปิดตัว Atto สาม รุ่นใหม่ที่มีการปรับปรุงทั้งในด้านราคาและคุณสมบัติ เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เริ่มต้นด้วยราคา BYD Atto สาม รุ่น Essential มีราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์อเมริกา และรุ่นพรีเมียมมีราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์อเมริกา ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันในด้านคุณสมบัติและความจุแบตเตอรี่ ในด้านสเปค BYD Atto สาม มีมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร รุ่น Essential มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบเก้าจุดเก้าสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ให้ระยะทางการขับขี่ประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนรุ่นพรีเมียมมีแบตเตอรี่ขนาด หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ให้ระยะทางการขับขี่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ในด้านการชาร์จ BYD Atto สาม รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่กำลังไฟสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์สำหรับรุ่น Essential และ แปดสิบ กิโลวัตต์สำหรับรุ่น Premium นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน Vehicle to Load วี สอง แอล ที่ช่วยให้คุณสามารถใช้พลังงานจากรถเพื่อชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆได้ ในด้านขนาด BYD Atto สาม มีความยาว สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร มีความจุพื้นที่เก็บสัมภาระ สี่ร้อยสี่สิบ ลิตร และสามารถเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง สำหรับการรับประกัน BYD Atto สาม มีการรับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูงเป็นเวลา แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยรับประกันว่าสภาพของแบตเตอรี่จะมีประสิทธิภาพไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการรับประกันส่วนอื่น ๆ ของรถที่มีระยะเวลาต่างกันไป ในด้านความปลอดภัย BYD Atto สาม ได้รับการจัดอันดับความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวจาก เอ เอ็น ซี เอ พี โดยมีอุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐาน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบเตือนจุดบอดและกล้องมองรอบคัน สำหรับผู้ที่สนใจในประเทศไทย BYD Atto สาม มีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท หรือประมาณ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์อเมริกา โดยมีสีให้เลือกหลากหลายเช่นสีแดงสีขาวสีฟ้าสีเทาและสีเขียว ภายในของ BYD Atto สาม ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความหรูหรา มีเบาะหนังแท้ระบบเสียงคุณภาพสูงและเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน สำหรับการชาร์จ BYD Atto สาม รองรับการชาร์จแบบเร็วทำให้คุณสามารถชาร์จรถได้ทั้งที่บ้านหรือที่สถานีชาร์จสาธารณะ โดยสถานีชาร์จสาธารณะมีอยู่มากมายและกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นเรื่องง่าย สรุปแล้ว BYD Atto สาม ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความคุ้มค่าและประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าและต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่ ขอบคุณที่รับชมช่อง Motor Master อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ